เฮ้ย เจ้าขุนเงิน เราไม่ได้เจอกันนายตั้งหลายวันนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราต้องมาอัปเดตนายสักหน่อยแล้ว โอ้ย ช่างเหนื่อยเหลือเกิน ว้าว ถึงไหนแล้วเนี่ย สงสัยช่างยุ่งสงสัยไม่ได้ทำ โอ้ ยังไม่ถึงไหนเลยครับ สงสัยติดคันอื่นเลย ว้าว โอ้ลืมบอกช่างต้นนะฮะ เนี่ยให้รื้อพวกนี้ไปด้วย หรือว่าไม่มีสวิตช์เลยไม่ได้รื้อเอ้ยไม่มีปลั๊กใช่ เนี่ยไม่มีปลั๊กเลยไม่ได้รื้อลืมบอกช่างต้น พวกเนี่ยรื้อให้หมดเลยครับนี่ตัวนี้ด้วย เอ้ยตัวนี้ไม่ต้องหุ้มหรอกวะเป็นสีดำละ ประตูอะไรรื้อหมดเลยครับ ผมสั่ง ตรงนี้ผมว่าไม่ต้องหุ้มหรอกแต่ว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องหุ้ม เพราะว่าทำให้มันเป็นสีดำครับ เฮ้ย ชุดแปลงหน้าก็ยังไม่มาเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ฝั่งนี้ก็รื้อประตู โอ้ฝั่งนี้รื้อหมดหมดเหมือนกันครับ นี่แหละปัญหาที่ว่าจะตีเครื่องเสียงอะ มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็คือจะตีตู้ซับตรงนี้เลยครับ เสียงกลางก็ อาจจะไว้ข้างล่างเหมือนกัน สองฝั่งแค่นั้นแหละ เพราะว่าถ้าผมตีตู้ข้างบนนี่รับรองว่านอนไม่ได้แน่นอน มันไม่ได้เป็นหัวหลุมเหมือนกับพวกไฮเทคนะครับเหมือนเจ้าขุนทอง ชุดฟิล ฝั่งนี้เชื่อมเก็บหมดแล้วครับ ทำไมช่างเมย์ไม่ ลงมือให้เสร็จไปเลย รออะไร อ่า นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เชื่อมเชื่อมตัวนี้ ผมชอบตัวนี้นะใหญ่ดี อูพี่อันเขาใส่ตัวใหญ่ให้ครับ มันจะมีตัวเล็กกว่านี้อีกแล้วก็ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่เลยครับ ด้านล่างนี้ก็ยังไม่เชื่อมนะครับเชื่อมยังไม่ยังไม่ได้เชื่อมเต็ม ฟันทอดดีครับ
ช่างมัวจะไปหูขาด
ไปนะพี่
หาหมอฮะ
ไปหาหมอ
หมดบัตรอยู่เลยนี่
นอนอยู่เลยครับเพิ่งมาจากหาหมอ
อ๋อ
หมดบัตรอยู่เลยนี่ปาดเอออันมาไรนี่ ฮะ
ตามหมดเพื่อน
กระจายเลย
เอาแต่ ไม่เอาแต่ขามัน เอาแต่ขามัน อ้าวแล้วพี่ไม่ขายแล้วให้เขาจบ ทำจากคันนี้
เครื่องไฟฟ้าป่ะเนาะ ฮะ ตัวทีโอทูเครื่องไฟฟ้าป่ะ
หืม ซีโอทู ซี โอ ทู ครับ สวยไหมโอ้
แข็งแรงอยู่ แตกไม่มีแตก
โอ้
ไม่มีพัง
อืม
แต่สายพับผนังพัง
เนี่ย
สายพับพับไม่อยู่
บางอูก็ต่อมาปุ๊บ หักชอบหักตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ดูในภาพมันสูงนะ มาดูอย่างนี้พอดีเลยเขาอ่ะ
อืมครับ
ไม่สูง
สายท้ายตรงเป๊ะเลยอ่ะ
นี่ดันไม่หาร้อย
โอ้ โอ้ใส่ให้แล้ว
ใหญ่เลย ใหญ่เลยอ่ะ
ไม่เหลือหรอก แมคโครดันก็ไม่เบี้ยว
โอ้ไม่เบี้ยวหรอก ดันสบายเลย
นี่ก็เจาะครับ
พอดีแหละช่างทำกันนั้นเสร็จ ช่างทำกันนั้นเสร็จก็เชื่อม ไล่เชื่อมข้างล่างเสร็จแล้วก็
ช่าง ทันปีใหม่ไหม
น่าอยู่น่าจะเนาะเพราะ
เฉียดชิวเหรอพี่
อะไร
เฉียดชิวเนาะ
น่าจะเสร็จเร็วอยู่เพราะตอนนี้แกก็ไม่นานแกก็เนี่ยเรือหัวแล้วก็ได้ต่อต่อ
ครับ อ๋อนี่เหลือแค่หัวนะ
ไม่ไม่ก็คือลงได้เลย แกก็ไม่นาน
อ๋อโอ้แป๊บเดียวเลย
ถ้าไอ ถ้าคันนี้เสร็จทำคันนี้ก่อนปีใหม่เลย เสร็จก่อนปีใหม่เลย
ก่อนปีใหม่นะสี
ครับ
สั่งสีกับพี่อันเลยก็ได้ครับ
สีแบบไหน
เป็น
ถ้าถ้าถ้านนท์อยากได้เหมือนพวกถ้าเจออ่ะมันต้องรู้เบอร์แต่พี่
ขาวประกายฟ้า
เอาไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดในเน็ตให้ดูก็ได้
เออแล้วแล้วดูเบอร์อ่ะดูเบอร์แล้วส่งเก็บไว้แล้วส่งก็ส่ง
อืมเดี๋ยวส่งไปในแชทนะครับ
เออ
สีขาวประกายฟ้าครับ <coughs> เสร็จก่อนปีใหม่อยู่เฮ้ย มีโอกาสครับ อ่าเดี๋ยวเสร็จทำสีเสร็จปุ๊บเอารถไปไหว้ก่อน จุดแปลงหน้ามาตอนไหนพี่
อันพี่ว่าเราได้สามร้อย
ครับผม
แปลงหน้ามาตอนไหนพี่
ชุดแปลงหน้านะ
ครับ
มาพร้อมกับพวกไอ้ พร้อมกับ อะไรนะพวกฟาตานี่แล้วพวกไฟเนี่ย
อ๋อ
เริ่มแรกแก้มันขาดขนาดของพี่สั่งก่อนจะได้มาวันนั้นต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ไอ้พวกน้องพากันเจียแล้วสเก็ตมันไปโดนแก้มอ่ะต้องเปลี่ยนให้เขาใหม่
ครับ เฮ้ยได้ขับก่อนปีใหม่อยู่ <laughs> บางฝุ่นก็จะ อย่างนี้แหละแต่ว่าสองเมตรแปดเท่าขุนทอง ใช่ไหมอันนี้น่าจะ สองเมตรห้าหรือเปล่า สองเมตรหก ภายในเก็บยังน่าจะเก็บแล้วนะคันนี้โอ้ยังครับ เฮ้ยคันคันนี้บอกพี่ ใช่ใช่ไหมที่ที่ตอนนั้นมาแล้วเอาไมโครหิ้วลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเออแต่คันนี้พี่ยกลงที่อยู่นั่น
ฮะ
พี่ยกลงที่บ้านตะตึง
บอก ไอ้คันที่ผมจะเอาตอนแรก
ก็นั่นแหละ
อ๋ออ๋อ โอ้เสร็จเร็วเนาะ งานเร็วมากเลยครับ
เดี๋ยวทางซื้อของเราได้มาส่งส่งวันที่ยี่สิบสอง
โอ้ เดือนเดือนถึงเดือนนะเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน ถ้าเริ่มถ้าถ้าเริ่มทำนับว่าทำอ่ะมันเดือนหนึ่งเดือนสิบวันอ่ะพอดีเลย
ฮะ หนึ่งเดือนสิบวันเลยนะ
ครับ
โอ้
แต่ที่ลูกค้า
แป๊บเดียวเอง
ลูกค้าเขายังว่าช้าอีกพี่ก็เลยอู้
อู้
หนึ่งเดือนมาจองตั้งห้าคนอ่ะแล้วมันให้เสร็จทั้งสองเดือนทั้งหมดคนอ่ะมันไม่ใช่หรอกมัน
ครับ อู้
เราก็ทำได้ขนาดนี้เนาะ
ไวแล้วเนาะด้วย
ครับ
<laughs> ไวมากเลย ยังไวเลยครับ เนี่ย โอ้ธรรมดาซะที่ไหน
เออในปัจจุบันเจนซีหมดไม่มองเนี่ยนะเนี่ยไล่แต่เราลูกขึ้นมาไปเจอรัฐมอเตอร์ซีสไลด์กระบาลเทียม
เลิก เป็นไงงานนี้พูดถึงเรื่องครับ เอ้ารอลูกพูดถึงเรื่องไหม ใช่ใช่ผมว่ารถจริงเลย
โอ้
ไปไหนเสร็จแล้ว
ยัง
ยังครับ <laughs> ยังมันติดงาน ไม่ใช่
สตาร์ทได้ไหมนี่
ช่างเดียวรถพ่วงมาทำครับว่า
สตาร์ทได้ไหมนี่พี่ฟังเสียงหน่อย ใส่แบตแล้ว โอ้นี่กลวยแบบใหม่เหรอ โอ้ อันนี้แมปแมปแล้วเนาะ เดียวกันกับรถผมเลยบอก
เนี่ยยังดูแกพ่นสีกันสีแบบเนี้ยพ่นในสวยมันเงาดูสวยดี
เออ แต่ถ้าเราไม่ล้างมันก็ไม่แบบนี้หรอกเราต้องขยันล้างเลย
นั่นแหละ
อันนี้แมปแมปเหมือนรถผมไหม โอ้ ยังแหลมเลย ไว้ ไม่รู้สูตรไหนครับ โอ้คันเร่งเบาเลย
พอเดินอะไรมาเนี่ย เครื่องสองที
สองเครื่องเดียวกันกับรถนนท์นั่นแหละ
สองทีนะ
ครับ ดูรอบเนอะอันนี้คือเรากดกด กดหมดแล้วปล่อย <coughs> ไหน ของผมอะ เสียงโหดมากเลยนั่นแหละ ของผมก็น่าจะเสียงประมาณนี้แหละนะ ไฟ ดับเลยครับ
ตาม
โอ้
โรจน์
พี่ผมแคปเลตแล้วนะ
ทุกคนเนาะเราเป็นว่ากันเป็นเนาะ
แคปเลต
คนหอดตอนกรอบ ไอ้พอคือทำรอยเอ้ยจะมาละ
อืม
เดี๋ยวเอาออกข้างนอกก่อน
งั้นมันได้ขอหมอ ถ้าตะเมียนได้รถ
โอ้ เจมาแล้ว
ฮะ
เจ
ใหญ่ หมอ นี่ก็
ของผมก็สั่งสีเรียบร้อยแล้วครับก็
ล้านหนึ่ง
เดี๋ยวส่งเบอร์ให้พี่อันเบอร์สีแล้วก็ ให้สั่งช่างสั่งสีเลยครับจะได้ไม่ไม่ช้าครับจะได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเลยครับ โอ้นี่ป้ายเหรอพี่ อ๋อเป็นป้ายเหล็กแล้วเหรอ
นั่น
อ๋อ
ไม่ทำไม่ทัน
ช่างทำเลย
ใช่
ทำอยู่นี่เลย โอ้พระคุณพ่อแม่ พี่ป้ายป้ายป้ายผมก็ยังอยู่เนาะ
ลูกกล่องไฟอยู่
ฮะ
กล่องไฟใช่ไหมล่ะ
ใช่
ที่
ใส่อันนั้นแหละเนอะพี่
นั่นแหละ แล้วนั่นล่ะ ขากระจกนนท์สั่งได้ยัง
ยังได้แต่ หมวกกับกับกระเช้าของช่างแก๊ป
เออเดี๋ยวก็ใส่ป้ายแป๊บนึง เออหยิบหยิบหยิบป้ายให้แป๊บนึง
ปวดปวดแขนหน่อย ฉีดวัคซีนมาครับ
เจ็บไหม
มาแปลว่ามันปวดอ่ะ
เออมันหน่วงเนาะ มันหน่วง
สองวันแล้วเพิ่งเข็มแรกเอง
เพิ่งเข็มแรก
ไฟเซอร์ ก็รอไฟเซอร์เนาะ ถ้าไฟเซอร์ฉีดฉีดสองเข็มใช่ไหมครับ
ทำไมไม่เอาไม่เอาโมเดอร์นาโมเดอร์นาล่ะ
ไม่รู้
มันมาแล้วนะ
เอาอันนี้
โมเดอร์นาดีกว่า
พี่อันฉีดอะไร
นี่จะกินโมเดอร์นาอีกแล้ว
โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
แต่ที่จริง แต่ว่าโมเดอร์นามันมันไม่มีผลรับรองมัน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 เกี่ยวกับ heart โดยตรงอ่ะ ก็เลย เขาว่าน่าจะ
แอตราดีไหม
แอคต้าดีที่สุดแล้วกับกับวัคซีนอ่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
อ้าว